สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรกลางนะคะ อักษรกลางคือ พยัญชนะกลุ่มที่มีรูปปกตินะคะ เสียงปกติ ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายอย่างไร เพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ไปในแนวเดียวกันนะคะ มีทั้งหมด 9 ตัว มีอะไรบ้างดูนะคะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชดา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่างนะคะ นักเรียนยังจำไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการจำอักษรกลางกันนะคะ มีอะไรบ้างดูเลย ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง นักเรียนจำได้ยังคะ ใหม่ในอักษรกลางนะคะผันวรรณยุกต์ได้ 5 เสียง มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองผันเสียงดูนะคะคำว่ากา ผันได้อย่างไรนะคะ กา กา ก้า กา กานะคะ ครบกี่เสียงคะ ครบ 5 เสียงนะคะ เราไปดูคำว่า บาน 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 บ้าน บาน บานนะคะ ครบกี่เสียงคะ 5 เสียงเหมือนกันนะคะ อักษรกลาง มีพื้นฐานเป็นเสียงสามัญนะคะผันได้กี่เสียงเอ่ยผันได้ 4 รูป 5 เสียงนะคะ มีวรรณยุกต์กับเสียงตรงกัน เช่น กา กา ก้า กา กา เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างร้องเพลงด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเพลงนะคะ พร้อมเลยค่ะ
ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่ ใครๆก็รู้มีสามหมู่ด้วยกัน อักษรกลางมีเก้าตัวที่สำคัญ มีกอไก่นั้นจอจานใช้ดี ดอเด็กดอชฎาตอประตัก ตอเต่ากินผักบอใบไม้มากมี ปอปลาแหวกว่ายในวารี อโอ่งใส่น้ำดีพอได้ดื่มชื่นใจ น้อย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 
เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหน้าที่ 39 40 41 เสร็จแล้วอย่าลืมส่งครูนะคะ สวัสดีค่ะ